สวัสดีครับ พบกับช่องทีซีชา
ไฟฟ้าพุยชิ
ทีซี Channel นะครับผมไฟฟ้าอะไรกับช่อง
ไฟฟ้าภูริยา
ช่องอะไร
ไฟฟ้าภูริ
อันนี้ช่องอะไร ช่องอะไรฮะ
TC Channel ค่ะ
วันนี้เราได้ของขวัญจากปู่นะครับ มาจากสุโขทัยวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดอะไรน้องป่าย
เชียงราย
วันนี้เราจะมาแกะกันนะครับว่าของปู่เนี่ยให้
เอามา เอาบินมา
ไว้นะครับได้อะไรบ้างนะครับ
แล้วเราก็เขียนกันไว้แล้วนะคะว่ามีเท่าว่าแบบว่าเหมือนเดานะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะ
จะมีเท่าไหร่อ่า อย่างของของพ่อปู่เท่าไหร่
สามพัน
โอ้โห
ของน้องเท่าไหร่
สองพันห้าร้อย
ส่วนของซีสองพันสิบสองบาทแน่ดูดิใครจะชนะ
มานับกันนะฮะ
ถ้ามีแบงค์พันอะ
แกะออกไหม ต้องมีผู้ช่วย
แกมันไม่ใช่กันไกรธรรมดาเอออันนั้นคมนะอยากจะบอกให้
ประมาณถ้าช่างกิโลประมาณห้ากิโลอะเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังแกะกันอยู่นะคะ
ไม่ใช่ งัดบ้องออกมาเลย ไม่ใช่กัดงัด
น้องบองเดี๋ยวน้องบองถ่ายด้วยว้า
บอกแล้ว
ว ได้แล้ว ว้าว เยอะมากเลย
เดี๋ยวเราลองเอาเลย
โอ้โหสวยแล้วไง
โอ้
มีแต่แบงค์ยี่สิบ
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนไลน์พรุ่งนี้อาบน้ำหกโมงไปวิ่งห้ารอบนะ
โอ้โห
โอเคไหม ไม่ได้อ้าวแล้วงี้เราจะชนะแล้วเราจะเล่นเพื่ออะไรงั้นอะฮะ ตั้งกติกาก่อนไม่ต้องมาเพิ่ง
อะไร
อย่า
นับตั้ง
กติกาอะไร
เพิ่ง
กติกาก่อนอย่าเพิ่งนับ
มันไม่ถึงอยู่แล้ว
ตั้งกติกาก่อนเอามันต้องมีสองคนโดนอยู่แล้ว
ตอนแรกอะพี่จะเอา
มันต้องมีสองคนโดนอยู่แล้ว
พันหนึ่งด้วยซ้ำน่ะ
สองคนโดนอยู่แล้ว
เอาคนหนึ่งโดน คนหนึ่งโดน
เอาแยกแบงค์ยี่สิบเหรียญสิบเหรียญห้าใครแยกเหรียญห้าใครแยกเหรียญสิบ
เอา
เดี๋ยวเหรียญสิบ
วิมีเหรียญอันนี้ด้วย
เหรียญสิบเยอะนะเนี่ยน้อง เหรียญสิบเป็นพันนะ
ไอ้ดอกแพแน่เลย อันนี้นะคะเป็นเหรียญสองบาทนะคะ เป็นเหรียญสองบาทนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ เนี่ยยังมีแบงก์อีกเนี่ย
แบงค์ร้อยเลยอะตา เหรียญห้าได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหรียญห้าได้เก้าร้อยบาท
โอ้ยน้องแพ้แน่เลยอ่ะ
ไม่แพ้
ครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยกับเหรียญสิบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดอันนี้มีแปดหนึ่งพันหนึ่ง
มันเก้าไว้แล้วอะ
ฮ่าฮ่า
ร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮ่า
สิบแปด
หนึ่งพัน
อ๋อใช่ใช่แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ใกล้พี่ซีแล้วว่ะมาดูกันนะคะว่าคนที่จะชนะจะเป็นใครนะคะ ระหว่างเรานะคะ ชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้
สี่ร้อยลบไปสิบเจ็ดเหรียญบาทนี้สามร้อยสามสิบแปดบาทสามร้อยแปดสิบสาม
เยอะที่สุด สามสิบแปดหรือแปดสิบสาม
เออ
แปดสิบสาม
ได้เลยอะน้องได้เนาะอะไรดีดใหม่ดีดใหม่สามที
เงินทั้งหมดนะครับ แบงค์ยี่สิบเราได้ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ เหรียญสิบเราได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทห้าเราได้เก้าร้อยบาท เหรียญบาทเราได้สามร้อยแปดสิบสามบาท และเหรียญสองบาทเราได้เจ็ดสิบสองบาท
ได้นะคะคือ
บวกรวมกันทั้งหมดคือ
อ้า
สามพันหนึ่งร้อยห้าบาท โอ้โหผมชนะนะครับ
พี่ซีอะ
โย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 ถึงดึงสามพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ผมถ่ายไว้สามพันนะครับ ใกล้เคียงที่สุด โอ้โห
ต้องไปไกลเลย
สุดยอดนะครับอ่าขอบคุณปู่ด้วยน้อง นี่ก็ท่านใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากกดติดตามช่อง PC Channel และปลายฟ้า Channel
ไม่ ไม่ได้ชื่อไฟฟ้าใช่ไหม
ชื่ออะไร
ชื่อไฟฟ้า underscore พุทธิชยาค่ะ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ อ่ะ
มา มาดิ
โอเคนะครับ ขอบคุณหมอวิชัยนะครับได้เงินทั้งหมด 1,115 บาทเย้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเหรอ
ไม่ได้
ชนะ
3,115 บาทนะครับ
อย่างนั้นสิชนะ
โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขี้โกงเปล่าวะผัว
ชนะครับ ผมทายไว้ 3,000 นะครับ แม่นที่สุด สุดยอด
พี่ซีอาบน้ำนะ เพราะว่าน้องเป็นคนกลาง
ไม่มีใครเล่นด้วยอะตอนแรกอะใส่หัวเลยอะ
เพราะ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคน
เออ
เอ้ายังไม่ได้หยุดเลยอ่ะ ขอต่อก่อนนะคะ เพราะยังไม่ได้หยุดนะ พี่ซีเป็นคนแพ้แล้ว
ตายแล้ว
ถึงเราจะแพ้แต่ว่าเป็นคน
เอาเราก็ต้องอาบด้วยกันนะเราแพ้ <laughs> ถึงเราจะแพ้แต่เราจะไม่โดนวะ
เราเป็นคนกลางนะคะพี่ซีเป็นคนแบบว่าสุดท้ายนะคะที่ตอบ
โอ้มันยัดมายังไง พ่อยัดมายัง
พี่ นะคะ
วางไว้งั้นก่อน ไม่หายไปไหนอะ
พี่ซีนะคะทายว่าซีนะคะทายว่า
ไม่ใช่จะได้ปิด
2012 นะคะ แล้วเราก็ แล้วเรานะคะก็ทายว่า 2,500 แสดงว่าเรารอดค่ะ แล้วพี่ซีนะคะก็
ไปดีกว่าไม่รู้เรื่อง
โดนค่ะ
ไม่รู้เรื่อง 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 ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องป่าไอฟ้า underscore ภูริชยาด้วยนะคะ
PC Channel
อย่าลืมไปติดตามช่องไฟฟ้าภูริชยาด้วยนะคะ บ๊ายบาย